Cadin! Anch'io. Ciao!
สวัสดีค่ะ มาละจ้ามาละจ้า Sukanya Channel ชีวิตและการเดินทาง อยากเฮ็ดอยากกินจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้สุกัญญาก็จะไปโรงเรียนนะคะ วันนี้สุกัญญาก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศสวยๆงามๆที่เมืองที่เมืองอาราโค Riva del Garda พูดแล้วก็เดินทางไปเที่ยวกับสุกัญญาเลยค่ะ เพราะว่ามันจะสายนะคะ สุกัญญาจะไปโรงเรียน พร้อมกับพาเพื่อนๆชมบรรยากาศสวยๆงามๆที่เมืองอาราโค Riva del Garda ฤดูใบไม้ผลิดอกไม้บานค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋ามาถึงแล้วค่ะ ใกล้จะถึงโรงเรียนสุกัญญาแล้วนะคะ สุกัญญา ก็ลงรถบัสหรือรถเมล์แล้วนะคะ สุกัญญาก็เห็นดูสิคะเพื่อนๆฤดูใบไม้ผลิดอกไม้บานที่เมืองรีวะนะคะ ที่ป้ายรถเมล์ก่อนที่จะเดินไปโรงเรียนสุกัญญาก็พาชมบรรยากาศสวยๆงามๆก่อนนะคะ เพราะมีเวลาเหลือพอที่จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆมาเที่ยวกับสุค่ะ
Ja, ma io vuoi uh, faccio, no? Io faccio in uh, Facebook, in YouTube.
Facebook?
Sì? Facebook anche YouTube, no?
Ah, voglio fare questo.
Perché uh, uh,มัน bellissima tempo in Italia, no?
Ah sì.
Guarda, no? ดูสิ bellissima qua. No?
Ah sì, eh, è bello.
Guarda, no? Qua, เห็นนะดู
Sì, sì, ma che bello.
เห็นนะ เอ
Ma che bello.
อ
Ah sì, troppo bello.
Guarda.
È troppo bello.
ถนนเส้นนี้สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ แค่ สามสี่ วันเอง หลังจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ สู่มาโรงเรียน เพิ่งจะผลิใบนิดเดียว แต่ตอนนี้ดูสิคะ ผ่านมา สามสี่ วันเองเนาะ สุกัญญามาโรงเรียนเมื่อวันพฤหัส วันนี้ก็เป็นวันอังคาร วันพุธสินะ เออ วันพุธค่ะ ดู ยังไม่ได้ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ใบเต็มเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วเขาก็โตเร็วมากด้วย สวยไหมคะ เมือง Riva del Garda สวยมากเลยค่ะ ดูถนนสิ ต้นไม้เขียวขจี รถราก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ เมืองนี้แต่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยค่ะ ก่อนจะเข้าเรียนเราก็พา ชมถนนเส้นนี้ กวาดตาดูรอบๆบ้านเมืองของเขานะคะ สะอาดสะอ้าน รถราก็ไม่เยอะนะคะ อากาศก็ดีดี สวยไหมคะเพื่อนๆ ดูสิมองมุมไกลๆของถนน ให้ดูทั้งด้านซ้ายด้านขวากันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าเรียนนะคะ ทำเวลาให้มีประโยชน์ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้บานที่อิตาลี ก็ดูสิคะ วันนี้อากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งเวลาเช้า แปดโมงสิบห้านะคะตอนนี้ พอดีมาเจอเพื่อนค่ะ สุก็จะเดินไปโรงเรียนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูความสวยงามที่เมือง Riva del Garda ค่ะ
โตเร็วมากเลยนะคะ ต้นไม้อาทิตย์ที่แล้วยังเพิ่งจะผลิใบแต่อาทิตย์นี้ดูสิใบเต็มต้นเลยค่ะ ได้กี่วันเองเนี่ย วันนั้นรู้สึกจะเป็นวันพฤหัสนะที่สุกัญญา เก็บบรรยากาศและวิดีโอไลฟ์แต่ดูวันนี้สิคะ ใบเต็มต้นใบใหญ่เลย พาชมบรรยากาศสวยๆ วิวสวยๆ ในเวลาแปดโมงเช้า
เห็นไหมคะ เพื่อนๆดูสิ เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ดูรถบ้านค่ะ ที่เขาไม่ต้องเช่าโรงแรม เขาก็จะมารถบ้านแล้วก็จอด ตรงสถานที่ ของหลวงนะคะ ที่เขาสามารถให้จอดได้แล้วเขาก็จะเดินไปเที่ยวที่เมือง ใจกลางเมืองรีวะนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ภูเขา ภูเขาคนอิตาลีเขาก็จะเรียกว่ามอนตาหญานะคะ ดูสิ ภูเขาวิวบนภูเขาสวยมากเลยค่ะ แล้วหิมะก็ละลาย ลงใกล้จะหมดแล้วนะคะ แดดก็ดีดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยไหมคะ เมืองอาโคและเมืองรีวะเดนกาลดา ขณะนี้ก็ใกล้จะถึงโรงเรียนสุแล้วนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนด้านหน้านี้จะเป็นม-มหาลัยนะคะ แต่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยนะคะ มหาลัยของเด็ก เด็กมต้นถึงมปลายนะคะ ก่อนจะเข้าห้องเรียน ก็ให้ดูมุมไกลๆ อากาศดีๆของโรงเรียนและก็ภูเขากันก่อนค่ะ รับอากาศดีๆสดชื่นสดชื่นก่อนเข้าเรียน สมองก็จะปลอดโปร่งนะคะ สุกัญญาก็พาดูมุมไกลๆของมหาลัยหรือว่าโรงเรียนนะคะ แล้วก็ดูท้องฟ้าปลอดโปร่ง สูดอากาศดีๆกับสุกัญญาในเช้านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สุกัญญาก็ต้องขอตัวเข้าเรียนแล้วนะคะ สวยไหมคะดูสิ ท้องฟ้าเมฆโปร่งโปร่งขาวนุ่มๆกันเลยค่ะ ภูเขาก็สวยสวย ไม่อยากหยุดถ่ายเลยค่ะ แปดโมงจะครึ่งแล้วค่ะ สุกัญญาก็ต้องขอตัวไปเข้าห้องเรียนก่อนนะคะ แต่ก่อนจะเข้าห้องเรียน ก็จะแพนกล้องให้ดูมุม มุม มุมไกลๆของบรรยากาศที่นี่ แล้วก็โรงเรียน แล้วก็ภูเขา แล้วก็ท้องฟ้า ที่โปร่งโล่งสบายตาค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เช้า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  ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้สุกัญญาด้วยนะคะ เพราะสุกัญญายังขาดเพื่อนอยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ